นี่มาดูลำนี้ครับบอดี้ไทเกอร์ฮะจากอู่น้ำหมึกการยางครับ ขับโดยช่างมงบางเลนครับ
อะไรหลุด น้ำหมึก หรือของในรถ
มาดูว่าวันนี้ผู้สามา
เสียงของที่แหวนอะไรที่วุ้นน็อต
วิ่งร่วมสนุกกันครับ หมึกการยางครับ เมื่อก่อนวิ่งนู่นนะ
มันรถวินเทจอยู่
13 กว่าก็จะไม่ผิดในยุคนั้นนานมากแล้ว วันนี้ฮะรุ่นใหญ่ฮะ
ไม่ตกลายพี่ ช่างหมึกบอกไม่เป็นไรครับเขาจะบาก แหวนจะบากแหวนหลัก แหวนรองครับ แต่ไม่รู้ตัวเมียอยู่ไหนนะ อยู่ตรงผมอยู่ตรงไหน
โอ้ยเสียงดีฮะ
ดูเวลาเลยครับ
นี่ฮะน้ำหมึก
ไม่ได้เห็นวิ่งนานครับ
น้ำหมึกน้ำหมึก นี่พ่อน้องออมสินนะฮะไม่ได้ชื่อหมึกนะครับถ้าผมจะไม่ผิด พ่อน้องออมสินชื่ออะไรไม่แน่ใจ
ไฟทีช่างมงไฟที
นี่ฮะน้องออมสินเนี่ย รุ่นน้องผมฮะ นี่รุ่นน้องที่ยอแซฟ
วนเดียวพอครับช่างหมึกเดียวพอ
เร็วมากฮะ โอ้60 ฟุต 1.6 ครับ มาดีฮะ หยุดไปแล้วครับโอ้โหเป็นไงครับบอดี้ไทเกอร์ครับวิ่ง 10.7 ครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ยิ้มได้ฮะ